คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หกโบราณน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีควิด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับอ่า อ่าคลิปนี้เป็นคลิปการทดลองกินเกรียนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ผมอยากลองดูแล้วก็มันต้องทำอยู่แล้วนะ ก็คืออ่า pot อ่า pot ตัวนี้ก้านมันยาวเห็นไหมฮะก้านมันประหลาดมาก ที่ผมอยากรู้ว่าถ้าผมตัดออกให้มันให้มันเป็นแบบเท่าปกติเพื่อจะใส่ knob เนี่ย เสียงมันจะต่างไหม <laughs> มาลองดูกัน ผมเปิดทุกอย่างสุดนะผมจะเล่นปิกอัพหน้านะฮะปิกอัพหน้าก็เท่ากับว่าอ่า volume นี้มันจะ control ปิกอัพหน้าคล้ายๆพวก Les Paul นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงที่ยังไม่ตัดเป็นยาวงี้ก่อน เดี๋ยวมาตัดออกก่อน กลับมาแล้วครับ <coughs> ตัดแล้วเรียบร้อยนะฮะ <laughs> มาดูมันต่างไหม ดูต่างไหม ฟังดูต่างไหม ผมรู้สึกว่ามันอ่าความความหนามันนิดนิดนิดเดียวนะฮะไม่ไม่รู้คิดเองป่ะนะแต่ลองดูปิกอัพไปปิกอัพล่างดูสิเป็นไง เออจริงๆอ่ารู้สึกได้อย่างนั้นจริงนะแต่ลองเดี๋ยวผมลองไอ้นี่อ่าเดี๋ยวผมลองลองที่โทนบ้างแต่ผมอะไรโทนพวกนี้ผมเปิดสุดนะ อ่าเดี๋ยวลองลองฟังอีกทีนึง ช่วยผมฟังหน่อย อันนี้คือย่านโลจะเป็นอย่างนี้ อ่ะมาตัดออก อ่ะมาเอา โทนถุดโทนออกแล้วมาปรับเดี๋ยวจะลอง test แล้วปรับทุกอย่างเหมือนเดิมนะหมายถึงว่าเปิดสุดนะ <laughs> ลองดูเป็นไงวะ เปิดสุดนะสุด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 ให้หมดเลย ดูฟังดูกันว่าว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะ รู้สึกต่างไหมไม่รู้ฟังผ่านอ่ามือถือผมก็อัดแบบมือถือเลยนะแบบตั้งกล้องมาพอดี จะทำเฮ้ยลองอัดเล่นดูดีกว่าเผื่อมันมีผลหรืออะไรเงี้ยเผื่อให้ เป็นอ่าความอ่าเขาเรียกว่าเผื่อเป็นข้อมูลเผื่อให้คนอื่นด้วยนะฮะก็ขำๆนะฮะ ไม่ต้องอย่าอย่าซีเรียสกันว่ามันมึงทำอะไรของมึงวะอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวล่างไอตัวอ่าปิกอัพหลังนะตัวล่างคือหมายถึงว่าตัวโทนไอตัวตัว volume กับโทนของของตัวล่างนะ โอเค อ่ะผมมาเราลองฟังดูก่อนตะกี้ตะกี้เป็นเป็นตัว neck ละก็คือนี้ อันนี้ตัวตัวตัว bridge นะก็เหมือนเหมือน Les Paul นะเหมือนปาซีคล้ายๆกันอ่ะเรามาดูตัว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  bridge ปิกอัพนี้นะโอเค อ่าผมตามผมจะเล่นผมจะเล่นให้ไม่เยอะแล้วกันผมจะเล่นสองย่านคือย่านย่านเอาให้มันออก low แล้วก็เสียง octave สูงสองสองที่แล้วกัน อ่ะโอเคนำมาข้างใน อ่ะเดี๋ยวมาดูเอาตัดให้สั้นเหมือนเดิม อ่ะมาลองต่อครับตัดแล้วเรียบร้อยผมตัดทั้งอ่า ทั้ง volume ทั้งโทนนะเปิดสุด อ่ะ มาเล่น octave สูงบ้าง อ่าก็ลองดูนะครับก็ถ้าใครคิดว่ามีผล หรือไม่มีผลอย่างไรก็ คอมเมนต์มาดูนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าขำๆฮาๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วมีผลก็แสดงว่าพวกแกนพวกนี้ก็น่าจะมีผลหมายถึงว่าก้านที่ใหญ่ก้านที่เล็ก หรือว่าก้านที่ตันหรือว่า ลักษณะของ pot ต่างๆนะแต่ว่านี้ก็ให้ดูว่า ทดสอบเล่นๆคร่าวๆกันฮาๆนะฮะอย่าคิดอะไรมากแล้วก็ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส ได้ทดสอบทดลองอะไรแปลกๆประหลาดๆแบบนี้ก็เดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูกันนะเป็นไงก็ อ่ะได้ยินเป็นไงกันก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ